บทที่ 2 พฤติกรรมของวิถีชีวิตที่เป็นบวก บทนำ สถานะของแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นจะช่วยให้คุณรู้สึกดี นั่นหมายความว่าคุณจะทำให้สิ่งดีเกิดขึ้นจริงอีกมาก เป้าหมายของคุณคือการรู้สึกดีขึ้นด้วยแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตหลายแบบที่จะช่วยให้เข้าใกล้สถานะที่เปี่ยมด้วยความรักและความเบิกบานเช่นนี้มากขึ้น คุณสามารถเปลี่ยนสถานะทางอารมณ์ผ่านกิจกรรมทุกชนิดที่จะเพิ่มแรงสั่นสะเทือนได้ ซึ่งบางอย่างก็ให้ผลลัพธ์นาน แต่บางอย่างอาจทำให้รู้สึกดีแค่ช่วงเวลานั้น ตัวอย่างเช่น ถ้ารู้สึกแย่เพราะเพิ่งทะเลาะกับเพื่อนมา ก็อาจเปลี่ยนสถานะทางอารมณ์ด้วยการทำอะไรสนุกๆกับเพื่อนคนอื่นแทน หรืออาจเพิ่มแรงสั่นสะเทือนด้วยการสัมผัสทางกายกับคนที่รัก หัวเราะ ฟังเพลงที่ชวนให้รู้สึกดี แสดงความอ่อนโยน หลับให้สนิท เคลื่อนไหวร่างกาย หรือทำกิจกรรมอื่นๆที่ชอบ แต่สุดท้ายก็กลับมาทุกข์ระทมอีกครั้ง ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย เพียงแค่หนีปัญหาชั่วคราวในอีกทางหนึ่ง การทำสมาธิช่วยเปลี่ยนการทำงานของสมองโดยสิ้นเชิงในระยะยาว การนั่งสมาธิและศึกษาอารมณ์ที่สั่นสะเทือนต่ำอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณเปลี่ยนอารมณ์ที่สั่นสะเทือนสูงขึ้นได้ การทำสมาธิจึงอาจช่วยให้คุณมองเห็นการทะเลาะกับเพื่อนในทางบวกมากขึ้น เราจะพูดเรื่องสมาธิกันต่อในภายหลัง เนื่องจากทุกอย่างคือพลังงาน จึงกล่าวได้ว่าทุกอย่างที่ข้องเกี่ยวจะส่งผลต่อแรงสั่นสะเทือนของคุณไม่มากก็น้อย แต่การกระทำใหม่ๆ และการเปลี่ยนกรอบความคิดไปในเชิงบวก ต่างก็เป็นองค์ประกอบของการรักตัวเอง เพื่อให้คุณกลายเป็นคนที่ดีที่สุด และมีความสุขที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ มีกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้ ซึ่งแม้ดูเหมือนจะได้ผลแค่ช่วงสั้นๆ แต่หากทำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็จะกลายมาเป็นพฤติกรรมที่ให้ผลลัพธ์ยั่งยืนได้ อยู่ท่ามกลางคนคิดบวก อยู่ท่ามกลางผู้คนที่สั่นสะเทือนสูงกว่าคุณ อยู่รอบๆผู้คนที่รู้สึกดีกว่าคุณ เพราะพลังงานถ่ายทอดกันได้ เวลารู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พยายามอยู่ใกล้คนที่รู้สึกดีไว้ แรงสั่นสะเทือนของพวกเขาสูงกว่าคุณ และคุณก็มีโอกาสดูดซับพลังงานบางส่วนจากพวกเขาได้ แบบเดียวกับสาหร่ายสีเขียว ซึ่งนักวิจัยค้นพบว่ามันดูดพลังงานจากพืชชนิดอื่น จากประสบการณ์แล้วผมว่ามนุษย์มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่จะทำอะไรคล้ายๆกัน เคยเจอใครสักคนเป็นครั้งแรก แล้วรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลไหม แม้จะบอกไม่ได้ว่าทำไม แต่ก็รู้สึกไม่ดี และคุณก็มักค้นพบทีหลังว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ พลังงานไม่หลอกลวงเราหรอกครับ คุณอาจเคยรู้สึกตรงกันข้ามด้วย มีบางคนที่เรามองว่าช่างเปี่ยมไปด้วยพลังงานดีๆ และดูเหมือนจะทำให้คนที่อยู่รอบตัวรู้สึกดีไปด้วยเสมอ ผมก็เคยเปลี่ยนสถานะทางอารมณ์ของตัวเองหลายครั้ง ด้วยการแค่ไปอยู่รอบๆคนที่ร่าเริง คนคิดบวกยังให้มุมมองเกี่ยวกับปัญหาของเราได้ยอดเยี่ยม เนื่องจากพวกเขามีอารมณ์เป็นบวก จึงมีแนวโน้มที่จะมีวิสัยทัศน์เชิงบวกต่อสิ่งที่เรากำลังเผชิญ โดยจะพยายามมองหาข้อดีของปัญหานั้นๆ และช่วยให้เราหันไปจดจ่อกับสิ่งอื่น ที่ช่วยยกระดับความรู้สึกมากกว่า ขอให้คุณมุ่งมั่นที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืนกับคนคิดบวก เมื่อใช้เวลากับคนที่เพิ่มพูนคุณค่าให้ชีวิต และทำให้อารมณ์ดีขึ้น คุณก็จะรับรูปแบบการคิด ให้กำลังใจ และสะท้อนแรงสั่นสะเทือนของพวกเขากลับไปด้วย กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนบอกว่าเราดึงดูดคนที่มีความสั่นสะเทือนในความถี่เดียวกัน ดังนั้นถ้าสัมผัสอารมณ์เชิงบวกอยู่เรื่อยๆ จากการอยู่กับคนคิดบวก เราก็จะดึงดูดคนคิดบวกเข้ามาในชีวิตมากขึ้น และส่งเสริมให้รอบตัวเรามีแต่ความรู้สึกดีๆ เปลี่ยนภาษากายของคุณ การฝืนยิ้มเวลาอะไรๆแย่ไปหมดเป็นเรื่องยาก แต่การศึกษาโดยซีโมนชโนและเจมส์เลเยอร์ในปี 2003 แสดงให้เห็นว่าหากแกล้งยิ้ม คุณจะหลอกสมองให้คิดว่าตัวเองมีความสุขจริงๆ และปล่อยฮอร์โมนแห่งความสุขที่ชื่อเอนโดฟินออกมา ตอนแรกๆวิธีนี้อาจดูบ้าบอ ถ้าการยิ้มโดยไม่มีสาเหตุทำให้รู้สึกประหลาดเกินไป งั้นก็หาโอกาสที่จะยิ้มก็ได้คุณอาจยิ้มเพราะมองว่ารอยยิ้มของตัวเองจะทำให้คนอื่นมีความสุขขึ้น แล้วพวกเขาก็อาจยิ้มให้คุณกลับ ทำให้มีเหตุผลอย่างแท้จริงที่จะรักษารอยยิ้มนั้น จริงๆแล้วร่างกายเราส่งอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึกได้ การเปลี่ยนสถานะภายนอกทำให้สถานะภายในเปลี่ยนไปด้วย คุณอาจแปลกใจถ้ารู้ว่าสารที่เราส่งถึงผู้อื่นส่วนใหญ่นั้นอยู่ในรูปแบบอวัจนภาษา เช่น การแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง หรือแม้กระทั่งท่วงท่าเวลาพูด เราจึงควรให้ความสำคัญกับสารที่สื่อด้วยภาษากาย ถ้าผมให้ลองแสดงท่าทางเวลาเครียด คุณก็คงรู้ดีว่าต้องทำอย่างไร ไม่ว่าจะทำตัวงอ ก้มศีรษะ หรือทำท่าทางมืดมน ถ้าผมขอให้แสดงท่าทางเวลาโกรธ คุณก็คงจะทำได้ง่ายเช่นกัน คราวนี้ลองคิดว่าท่าทางของคนที่มีความสุข และรู้สึกดีกับชีวิตเป็นอย่างไร พวกเขาจะแสดงออกทางสีหน้าอย่างไร จะยืนแบบไหน มีวิธีเคลื่อนไหวเป็นพิเศษไหม มือของเขาน่าจะอยู่ที่ไหน น่าจะแสดงท่าทางประกอบหรือเปล่า น้ำเสียงจะเป็นอย่างไร จะพูดเร็วหรือช้า ถ้าแสดงเป็นคนที่รู้สึกดีได้ สถานะภายในของคุณจะเปลี่ยน แรงสั่นสะเทือนของคุณจะเพิ่มขึ้น คุณอาจกังวลว่านี่ไม่ใช่วิธีเพิ่มแรงสั่นสะเทือนที่ดี แต่แนวคิดที่ว่าคุณสามารถแกล้งทำจนกระทั่งทำได้จริง นั่นเป็นจริงมาหลายครั้งแล้ว เช่นคำกล่าวที่มีชื่อเสียงของมูฮัมหมัดอาลีที่ว่า ถ้าอยากเป็นแชมเปี้ยนผู้ยิ่งใหญ่ คุณต้องเชื่อว่าตัวเองเจ๋งที่สุด ถ้าไม่ใช่ก็แกล้งทำเสมือนว่าใช่ ลองดูการชกของอาลีกับซอนนี่ลินสตันสิ ก่อนการชกอาลียังเป็นเบี้ยล่าง แต่เขาทำเสมือนว่าจะน็อกลินสตันด้วยการโอ้อวด และโม้เรื่องนี้กับแฟนๆ และพอขึ้นชกเขาก็ทำได้จริง เอมี คัตรีเป็นนักจิตวิทยาสังคมที่มีชื่อเสียงจากงานวิจัยที่ว่าภาษากายไม่เพียงส่งผลต่อคนอื่นว่าจะมองเราอย่างไรเท่านั้น แต่ยังส่งผลว่าเราจะมองตัวเองอย่างไรด้วย รายงานชิ้นหนึ่งที่คัดดี้ร่วมเขียนกล่าวว่า เพียงทำ1ใน3ท่าทางที่เกี่ยวกับอำนาจเพียง2นาทีต่อวัน คุณจะเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความมั่นใจได้ 20% และลดคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดได้ 25% โดยท่วงท่าแห่งพลังที่ว่านี้เป็นวิธีที่รวดเร็วและง่ายดายที่จะทำให้รู้สึกมีอำนาจขึ้น บางคนก็ตีความผิดและแสร้งทำเป็นว่าตัวเองมีคุณค่าหรือมีพรสวรรค์มากพอที่จะเรียกร้องความสนใจจากคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี แต่จริงๆแล้วแค่คุณทำสิ่งที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจ และรู้สึกดีขึ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เทคนิคนั้นก็ถือว่าใช้ได้ ความมั่นใจในจินตนาการนี้จะเริ่มกลายเป็นความมั่นใจที่แท้จริง และยิ่งเข้าใกล้ด้วยการจับคู่ทางแรงสั่นสะเทือนเมื่อไหร่ ก็ยิ่งกลายเป็นจริงมากเท่านั้น พักผ่อนบ้าง อย่าประเมินความสำคัญของการหาเวลาพักผ่อนต่ำไป บางครั้งเรายุ่งกับชีวิตและสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวจนรับไม่ไหวและเครียดได้ ทางออกง่ายๆ คือผ่อนคลายและทิ้งระยะห่างจากสิ่งที่ทำให้เครียด อย่ากลัวที่จะใช้เวลาอยู่ตามลำพัง ผมสังเกตว่าบางทีคนเราก็เหนื่อยล้ากับการเข้าสังคมมากไป ถ้าคุณเป็นคนเก็บตัวก็อาจรู้สึกเช่นนี้เป็นปกติและมองว่าใครๆก็เรียกร้องความสนใจจากคุณและเริ่มทนไม่ได้ ถ้าคุณอาศัยอยู่กับคู่สมรส เพื่อนหรือครอบครัว การคิดแบบนี้ก็อาจฟังดูใจร้ายไปหน่อย ไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบ หรือเบื่อพวกเขาแล้ว ก็แค่อยากขอพัก เพื่อจะได้หายใจ และเติมพลังอยู่คนเดียวชั่วครู่ นี่เป็นเรื่องปกติมาก และไม่ได้ทำให้พวกเขารักคุณน้อยลงเลย คนเราถูกสื่อและโซเชียลมีเดียกระตุ้นได้ง่าย และต้องการช่วงเวลาพักจากสิ่งเหล่านี้ด้วย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องการเวลาพักแล้ว ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนพยายามทำสิ่งที่ดีกับคุณ แต่คุณรู้สึกว่าเขาพยายามมากไป หรือเขากินพื้นที่คุณจนหมด นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณเข้าสังคมมากไปแล้ว แม้จะรู้สึกแย่บ้าง เพราะรู้ว่าคนคนนี้หวังดีต่อคุณ แต่ก็อยากให้เขาเลิกทำเสียที ในภาษาสเปนแบบเม็กซิกันมีคำว่า encantado ซึ่งอธิบายถึงความรู้สึกชนิดนี้โดยเฉพาะ นั่นคือความต้องการอยู่ห่างจากผู้คนหลังจากใช้เวลากับพวกเขาไปแล้ว แม้ไม่ควรปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวกำหนดกิริยาท่าทาง แต่คุณก็ไม่ควรรู้สึกแย่ถ้าอยากอยู่ห่างผู้คนบ้าง เพราะนี่ไม่เพียงเป็นประโยชน์แก่คุณ แต่ยังเป็นประโยชน์แก่คนอื่นด้วย ยิ่งถ้าปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยล้าจากการอยู่กับผู้คนโดยไม่ได้ชาร์จพลังงานเลย คุณก็อาจทำให้แรงสั่นสะเทือนของคนอื่นลดลงด้วย การใช้เวลาท่ามกลางธรรมชาติก็ให้พลังงานมากมาย ในยุคนี้นับเป็นเรื่องยากที่จะใช้ชีวิตโดยไม่พึ่งพาเทคโนโลยี อย่างไรก็ตาม การอยู่กับธรรมชาติช่วยเติมพลังและทำให้คุณกระปรี้กระเปร่าได้อย่างหมดจด การวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี 1991 พบว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติช่วยเยียวยาให้เกิดสถานะทางอารมณ์อันเป็นบวกและส่งเสริมสุขภาพทางจิต ไม่ต้องใช้วิธีซับซ้อนเลย แค่ออกไปข้างนอก เดินเล่น ทำสวนเล็กน้อย นั่งใต้ต้นไม้ หรือจ้องมองดวงดาว ถ้าแดดออกก็ไปรับแสงเสียหน่อย จะได้เพิ่มทั้งวิตามินดีและเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขที่ทำหน้าที่รักษาเสถียรภาพทางอารมณ์ตามธรรมชาติ บางคราวคุณก็ต้องถอดปลั๊กออกจากโลกชั่วคราวเพื่อรีเซ็ตตัวเองบ้าง ค้นหาแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตและทำให้ผมมองโลกในแง่ดี ทุกวันนี้เรามีโอกาสได้รับแรงบันดาลใจจากหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพัฒนาตัวเอง หนังสือพิมพ์ หรือนวนิยายที่ให้พลังอย่างขุมทรัพย์สุดปลายฝัน ของเปาโล โคเอเยอร์ รวมถึงสื่อดิจิทัลจำนวนมากที่ให้แรงบันดาลใจอย่างพอดแคสต์ และอย่ามองข้ามพลังของภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจดีๆสักเรื่องด้วย เช่น ยิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้ที่แสดงนำโดยวิล สมิธ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกหลงทางกับชีวิตอย่างสิ้นเชิง ผมเพิ่งออกจากงานมาทำธุรกิจขายเสื้อยืดสร้างแรงบันดาลใจด้วยเงินส่วนตัว แต่ก็ท้อใจเพราะไม่ได้ขายดีอย่างที่หวัง ตอนแรกนึกว่าจะขายหมดภายในไม่กี่วันเสียอีก ผมอ่านหนังสือธุรกิจและใช้เวลานานกับบล็อกแฟชั่น จนนึกว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องที่จำเป็นต่อการทำบริษัทให้ประสบความสำเร็จ และสร้างนวัตกรรมให้โลกแฟชั่นแล้ว แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ผมเริ่มเสียศรัทธาในตัวเองและในความสามารถที่มี เริ่มตั้งคำถามกับเส้นทางชีวิต ยิ่งกว่านั้น แม่ก็เห็นว่าผมกำลังลำบาก จึงบอกว่าควรพยายามหางานใหม่เท่าที่ทำได้ เพื่อจะได้มีเงินเลี้ยงชีพ และช่วยเหลือทางบ้าน ช่างเป็นแรงกดดันอันมหาศาลเหลือเกิน เวลาเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง คุณจะตกลงไปในทะเลลึก แห่งความทุกข์ระทมได้ง่าย และเริ่มเจอสถานการณ์ทางแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำลงในทุกด้าน และนั่นก็ทำร้ายคุณได้ ผมรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จึงฟังหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองมากมาย หยิบหนังสือมาอ่าน ดูวิดีโอออนไลน์ อ่านบทความคำคม และบล็อกต่างๆ ทั้งยังพูดคุยกับเพื่อนผู้ประกอบการที่พบในโซเชียลมีเดีย ผมเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับความยากลำบากของคนอื่น และวิธีที่พวกเขาก้าวผ่านไปได้ แม้ดูตอนแรกน่าจะไปไม่รอด จนเริ่มมีแรงบันดาลใจ และเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เรื่องราวเหล่านี้บ่งบอกว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ล้วนเผชิญอุปสรรคหรือความล้มเหลวมาก่อน แต่สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นจุดจบได้ก็ต่อเมื่อคุณล้มเลิกเท่านั้น ผมยอมรับว่าธุรกิจเสื้อยืดไปไม่รอด แต่นั่นก็จุดประกายความเปลี่ยนแปลงที่เป็นผลดีอย่างใหญ่หลวง เมื่อมีแรงบันดาลใจ คุณจะเจอแรงขับเคลื่อน ทั้งยังรู้สึกดีต่อสิ่งที่ทำและโอกาสต่างๆในชีวิต
อยู่ให้ห่างคำนินทาและเรื่องดราม่า ดราม่ามีไว้สำหรับทีวีไม่ใช่ชีวิตจริง อย่าเล่นบทของคนอื่นในตอนที่พวกเขาเป็นตัวเอก วันหนึ่งทุกคนจะพบว่าตัวเองต่างก็นินทาคนอื่น บางครั้งก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ที่แย่ที่สุดคือ คนส่วนใหญ่มักทำอย่างสนุกสนาน โดยไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองกำลังมีอคติ และมองไม่เห็นพิษภัยของการนินทา พวกเขาแค่ชอบความตื่นเต้นที่ได้ยินข่าวลืออันเย้ายวนของคนรู้จักแล้วเอาไปเล่าต่อ และรอดูปฏิกิริยาจากคนอื่น การนินทาจึงเป็นวิธียอดเยี่ยมที่จะลดแรงสั่นสะเทือนของคุณ การนินทานั้นทำลายตัวตน เราทำไปเพื่อพยายามให้ตัวเองรู้สึกดี เหมือนว่าได้อยู่เหนือคนอื่น การนินทามักมีอคติ และอคติส่วนใหญ่ก็มีพื้นฐานมาจากความเกลียดชัง ซึ่งเป็นสถานะแรงสั่นสะเทือนที่ต่ำ และมีแต่จะดึงดูดประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจเข้ามาในชีวิตคุณ
อย่างที่รู้ว่าทุกความคิดและคำพูดต่างก็มีแรงสั่นสะเทือนที่มีพลัง เมื่อพูดถึงคนอื่นในทางลบ เราก็กำลังส่งพลังงานด้านลบสู่จักรวาล ซึ่งก็มาลดแรงสั่นสะเทือนของตัวเราเอง ทำให้เกิดเหตุการณ์แย่ๆในชีวิต ระบบการแพทย์อินเดียโบราณที่เรียกว่าอายุรเวทกล่าวว่าการนินทาส่งผลต่อศูนย์รวมพลังงานบางส่วนของเราที่เรียกว่าจักระ ซึ่งปิดกั้นไม่ให้เราขึ้นสู่สถานะทางแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น สื่อข่าวทั้งหลายได้กำไรจากการนินทาด้วยการป่าวประกาศเคราะห์ร้ายของผู้อื่น โชคดีสำหรับบริษัทเหล่านั้นที่มีคนยอมจ่ายเงินให้ การพูดถึงคนอื่นจึงกลายเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับ แต่กระนั้นทุกคนก็ไม่ชอบเวลาตัวเองตกเป็นหัวข้อซุบซิบนินทาเสียเอง ดังนั้นจงพาตัวเองออกห่างจากบทสนทนาเกี่ยวกับผู้อื่น หรือพยายามเปลี่ยนไปคุยเรื่องบวกแทน สังเกตได้ว่าผู้คนที่มัวแต่นินทาคนอื่น มักเป็นคนที่ชอบบ่นหรือจมอยู่กับความทุกข์โดยไม่พยายามทำอะไรให้ดีขึ้น ถ้ารับอุปนิสัยเหล่านั้นมาก็จะค่อยๆหมดศรัทธาในชีวิต การมีส่วนร่วมในดราม่าที่ไม่จำเป็นยังเพิ่มทั้งความเครียดและความกังวลทำให้คุณมีสถานะทางอารมณ์ต่ำลง และรู้ไว้ด้วยว่าจะสะท้อนออกมาในทางที่ไม่น่าพึงปรารถนาต่อชีวิต ถ้างั้นจะละทิ้งความเบิกบานทำไมล่ะ ผมเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องดราม่าทุกทาง เพราะไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเองเลย ครั้งหนึ่งเคยเจอคนดราม่าเก่งที่จะพยายามจะโต้แย้งประเด็นที่ผมพูด ซึ่งก็น่าขันดี ผมมองว่าเราควรหลีกเลี่ยงการต่อสู้ เพราะนั่นจะทำลายความสงบสุข แต่อีกฝ่ายกลับไม่คิดเช่นนั้น พอบอกดีๆว่าผมเคารพความคิดต่าง และควรจบเรื่องไว้เพียงเท่านี้ เขาก็โกรธ ถ้าอีกฝ่ายสนใจในมุมมองของผมจริงๆ ก็พร้อมฟังและยินดีคุยต่อ แต่เขาอยากโต้แย้งว่าผมคิดผิดและทำให้ผมหมดท่า เขาเอาแต่ปิดหูและเปิดปากไม่พร้อมจะเรียนรู้ วางอำนาจท่าเดียว ความคิดเราต่างกันและเขาก็ไม่พอใจ มองว่าผมเป็นคนที่ปล่อยข้อมูลผิดๆและสร้างความระทมแก่โลกนี้ยิ่งขึ้น เขายังแสดงความโกรธด้วยการข่มเหงผมตรงๆ เนื่องจากไม่ยอมมีส่วนร่วมในการต่อสู้ของเขา ผมแค่เงียบไว้และสังเกตการณ์จนกระทั่งพาตัวเองออกมาได้ชายคนนี้คงไม่ใส่ใจความเป็นอยู่ของผู้อื่น หรือต้องการป้องกันไม่ให้เกิดความระทมทุกข์บนโลกนี้จริงๆหรอก พฤติกรรมรุนแรงนี้ตรงกันข้ามกับสิ่งที่อีกฝ่ายเชื่อ เขาก็แค่ต้องการความชอบธรรมว่าทำไมวิธีของเขาจึงถูกต้องและเป็นวิธีเดียวเท่านั้น ความคิดของผมสั่นสะเทือนความคิดของเขาที่มองว่าเราควรต่อสู้กลับ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัวตนของเขากำลังถูกผมคุกคามนี่เป็นหลักการทำงานของอีโก้ อีโก้คือภาพลักษณ์เกี่ยวกับตัวเองที่คุณสร้างจากความคิด เป็นหน้ากากทางสังคมที่ต้องการเป็นที่ยอมรับอยู่เนืองๆ เพราะกลัวว่าจะสูญเสียความรู้สึกที่เป็นตัวเอง เวลารู้สึกแย่ เพราะบางคนไม่ชอบคุณ นั่นเป็นเพราะอีโก้กำลังทำงาน คุณมองว่าคุณค่าของคุณอยู่ที่การยอมรับของอีกฝ่าย เพราะเขาไม่ยอมรับ คุณจึงไม่รู้สึกดีกับตัวตนอีกต่อไปอีโก้ของเราอยากรู้สึกสำคัญและเป็นที่รักอยู่เสมอ มันแสวงหาความพึงพอใจแบบเร่งด่วน และอยากรู้สึกมีอำนาจเหนือคนอื่น
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนเราจึงสั่งซื้อของที่ไม่ได้ต้องการเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แม้ตัวเองจะไม่ได้สนใจพวกเขาเหล่านั้นเลยก็ตาม เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงรู้สึกขมขื่นกับความสำเร็จของคนอื่น และเป็นเหตุผลว่าทำไมความโลภจึงดำรงอยู่ และทำไมเราถึงพยายามจะเหนือคนอื่นอยู่เรื่อย แถมยังขัดขวางไม่ให้เราทำสิ่งต่างๆ ด้วยความรักและความเข้าใจ โชคร้ายที่หลายคนมองตัวเองด้วยภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นจากอีโก้มาตลอดทั้งชีวิต อีกทั้งต้องมาคอยรักษาและปกป้องภาพลักษณ์เหล่านั้น ถ้ามีคนไม่ยอมรับ ตัวตนของเราก็จะโดนคุกคาม อีโก้จะพยายามป้องกันตัวเองเพราะกลัว ในกรณีของผมก็เช่นกัน ความเชื่อของผมบังคับให้เขาตั้งคำถามต่อความเชื่อของตัวเอง รวมถึงตัวตนของเขาด้วย ซึ่งเป็นการคุกคาม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงรีบปกป้องตัวเองและโจมตีผม อีโก้ในตัวเราทำให้เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นบ่อย คนเราไม่ได้พูดหรือถามเพราะความอยากรู้ แต่แค่อยากพิสูจน์ว่าคนอื่นผิด พวกเขาอยากให้คนอื่นทำตามความเชื่อของตน ไม่ใช่เพราะใส่ใจ แต่เพราะกลัวว่าตัวเองจะผิด และไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร มีคนดราม่าเก่งมากมายที่อยู่ในสภาพอันเป็นพิษเหล่านี้ ผมพยายามเปิดใจกว้างและฟังความเห็นคนอื่น แต่ก็เรียนรู้เช่นกันที่จะไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่สนใจสิ่งที่ผมพูด หรือเหตุผลที่ผมพูด คุณต้องมั่นใจว่าจะไม่เข้าไปสู้รบภายในใจของคนอื่นโดยไม่สมัครใจ การหารือถึงปัญหาและแลกเปลี่ยนข้อมูลนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ หากการกระทำเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากความปรารถนาที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่าด้วยการดูถูกคนอื่น เพราะนั่นจะสร้างตัวตนแบบผิดแผกและทำให้ความรู้สึกแย่ลง แทนที่จะมัวนินทาหรือข้องเกี่ยวกับเรื่องดราม่า สู้ลงทุนเวลาอันมีค่าของคุณอย่างชาญฉลาดด้วยการทำสิ่งสร้างสรรค์ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมกันเถอะ